อ่านได้เขียนออกพอละออกเนาะ
บ่เป็น
อ่านบ่เป็นครับ
อืม
โดย
ก็หาอ่านยังบ่เป็น
เอาอ่านบ่เป็นซ้ำน้องเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยเฮ็ดอะไรบาดนี่เบาหลีสิได้สอนน้องเพิ่นอีกแล้วนี่
แม่นแล้วเจ้าต้องได้สอนแล้ว
แม่นเบาลีเก่งอยู่แล้ว
สระ อากอกานาง
แล้วอันมีจักคนน่ะในเฮือนน้องหลาย
รวมหมดเลยบ่
แม่น
สิบคน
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 โดย
เป็นลูกคนที่เท่าไหร่นี่
ฮะ
เป็นลูกคนที่เท่าไหร่เจ้า
ลูกกกบ่หรือว่า
สวัสดีและสบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เนาะเฮากลับมาก็อีกครอบครัวหนึ่งที่ทุกข์ยากลำบากเลยพ่อแม่พี่น้องเนาะทางน้องชื่อน้องหยังเฮาก็บ่ฮู้คือกันพี่น้องเอ้ยเฮาก็บ่เคยมาถ่ายเพิ่นจักเทื่อเป็นครั้งแรกเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็ได้มีโอกาสเข้ามาหาทางเฮือนน้องเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะที่ว่าครอบครัวที่ทุกข์ยากปากหมองนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะหากินเช้าหาเช้ากินค่ำนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่าทางครอบครัวเพิ่นนี่ก็มีได้ยินข่าวว่าลูกเต้าเพิ่นหลายคนพี่น้องเอ้ยเนาะ เขาก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปสอบถามทั้งน้องเพิ่นทั้งลูกสาวกกเพิ่นนะก็ทั้งแม่เพิ่นนํพี่น้องเอ้ยเนาะเอาก็สิมาให้หลักลัดตามขั้นตอนพ่อแม่พี่น้องเนาะอากก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมน้กันเลยเนาะก็สิบ่ซักษาเสียเวลาพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ไปเบิ่งไปชมน้กันเลยทั้งครอบครัวนี้เนาะที่ว่าเพิ่นลำบากโดย
นะ
สบายดี
เลย
สบาย
สบาย
สบายดี
ดีเนาะ
ดีสบายดี
โดย
เดี๋ยวอันอ้ายถามซื้อได้ละซื้อจังไดเจ้าน่ะ
ชื่อปาง
น้องมาปางบอก
น้องมะ
โดย
น้องมาปางน้องคำปาง
ปัง
เออโดย
บ่มะปัง
มาปาง
แม่น
เฮียบอลอย่าไปเข้าเฟรมนะเฮีย
มาอยู่ทางนี้
บ่เพิ่นรอครับบ่
เออ บ่บ่บ่
เอ่
ไปซะ
อ
ก็คือเจ้าอันอายุจักปีแล้วล่ะ
อายุข้อยบ่
โดย
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดปี
โดย
ปีหน้าก็สิบแปดเด้อ
โดย
ไอเชื่อว่าพี่นาต้องชิป้แปด
โอ โดย
แม่น
แม่นเข้าเรียนบ่
เขาแต่ออกแล้ว
ออกแล้ว
เรียนฮอดห้องไหนเนี่ย
ป.ห้า
ฮอดปห้า
โดย
อ่านได้เขียนออกพอละออกเนาะ
บ่เป็น
อ่านบ่เป็นครับ
อืม
โดย
ก็หาอ่านยังบ่เป็น
เอาอ่านบ่เป็นซ้ำน้องเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยเฮ็ดอะไรบาดนี่เบาหลีสิได้สอนน้องเพิ่นอีกแล้วนี่
แม่นแล้วเจ้าต้องได้สอนแล้ว
แม่นเบาลีเก่งอยู่แล้ว
สระ อากอกานาง
แล้วอันมีจักคนน่ะในเฮือนน้องหลาย
รวมหมดเลยบ่
แม่น
สิบคน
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 โดย
เป็นลูกคนที่เท่าไหร่นี่
ฮะ
เป็นลูกคนที่เท่าไหร่เจ้า
ลูกกกบ่หรือว่า
ลูกกก
อ๋อเป็นลูกกก
ลูกกก
โดย
เพิ่น
ลูกกกนี่ลูกสิบหกปีบ่ลูกกกสิบหกสิบเจ็ดปีบ่
ทางน้องเพิ่น
สิบหก
สิบหกยันสิบเจ็ดเนาะ
แม่น
สิบหกเจ็ด
เป็นลูกกก
โดย
อืม
มีน้องจักคนเจ้าน่ะ
เจ็ด
มีน้อง
น้องเจ็ด
น้องเจ็ด
อยู่เจ็ดคนพี่น้อง
รวมทั้งพ่อทั้งแม่เป็นสิบ
ป้าดแต่พี่น้องเลยดูเฮงเนาะ
คน
แสดงว่ายังเบิดเนาะลูกแม่ได้ออกมานะ
โดย ยังหมด
อืมยังหมดเลย
อ๋อแสดงว่าเจ้านี่เป็น เอื้อยหมู่เห็นบ่
โดย
โอ้
โดย
วิถีชีวิตความน่ารักของน้องพี่น้อง
บัดน้องบัดน้องนุ่งเด้ได้เข้าเฮียนอยู่บ่ฮะ
เข้าแล้วแต่ออก
ออกหมด
บ่มีเงิน
ออกหมดแล้วบ่
เหลือผู้หนึ่ง
เหลือผู้หนึ่ง
เหลือผู้หนึงบ่ทันได้ออก
โดย
มีความลำบากเนาะ
โดย
น้องละ
ลำบากความบ่มี
ความบ่มี
อืม
แม่นความบ่มีพี่น้องเลยเนาะ
น้องชื่อมะปาง ชื่อมะปางและผู้ที่สองชื่อจังไดล่ะ
ซื้อข้าง
ชื่อค้าง
โดย
ข้างหรือค้าง
ข้าง
นางข้าง
นางค้าง
นางค้าง
โดยหน้าค้างเท่าทาง
โดย
ท้าวทางบ่
โดย
บ่าวบ้างบ่บัดนี้
ท้าวช้าง
เท่าสร้าง
ท้าวช้าง
ให้น้องไล่
โดย
แม่แม่นไล่ไล่
ตั้งแต่ต้นเลย
ไล่แต่ต้นเนาะไล่แต่เลย
ไล่แต่เจ้ากัน
ข้อยบ่
โดย
ชื่อปาง
แล้วที่สอง
ทาง
ที่สาม
ท้าวช้าง
ที่สี่
ท้าวทาง
ที่ห้าบัดนี้
นางน้อย
ที่หกบัดนี้
นางกอย
ที่เจ็ด
ที่เจ็ดบ่ท้าวห้อย
เท่าห้อย
มีที่แปดอีกวะ
ที่แปดนางกุ้ง
โอ
นางกุ้งโอ้
แสด้งว่าน้องเพิ่นจื้อน้องเพิ่นอยู่ได้นี่
สื่อเลี้ยงกันเลยแล้วนะ
จือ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 
ท่านเจ้าได้จดบัญชีบ่
แม่นเขาลีจนนั่นจื้อเอาเด้อพี่น้องเนาะถือว่าน้องเพิ่นน่ะหลายคนอยู่
แม่น
เพื่อนเพิ่นก็อยู่ทั้งพูดทั้งหลังพูดแต่ว่ามัน
เพื่อนเพิ่นก็บ่มีคือกันเนาะ
นั่งบ่เย็นเนาะ
อืม
ก็เลยมาขออนุญาตถ่ายน้องเพิ่นอยู่ทางนี้
โดย
แมน
เป็นได้ล่ะใช้ชีวิตชั่วมื้อนี่แบบ หาอยู่หากินจะได้ไปกันเฮ็ดจังได
ไปสอน
ฮะ
ไปซ่อน
ไปสอนอยู่ปุอยู่ห้วย
ไปหาซ่อน
อืม
โดย
ซ่อนปูซ่อนปลานี่บ่
อ๋อแบบ
สอนปูสอนปลา
วิถีชีวิตคือหาซ่อนปูซ่อนปลาหาไข่มดแดงฮักหน่อไม้หัวนางแบบนี้บ่
โดย
โดย
อืม
ก็คือข้าวน้ำซ้ำปลานี่ล่ะ ได้เฮ็ดให้เฮ็ดนาอยู่บ่
โดย เฮ็ดอยู่
ได้แค่สอบปีหนึงละ
ปีหนึ่งได้สาว
สาวสอบ
โดย
เอา เอางัวควายบ่ดู
กุ้มกินบ่
บ่คุ้ม
รถไถเด้เจ้าเอารถไถบ่ไถ
โดย
โอ้แสดงว่าเจ้ามีรถไถเนาะ
อืม
บ่มี เอารถไถหมู่
จ้างเขา
อ๋อ
อืมรถไถหมู่ แบบว่า
ให้เพิ่นไถให้
ให้เพิ่นไทยให้
โดย
ว่าสั้นซะเนาะ
แบบว่าไปช่วยเพิ่นบ่
โดย โดย
แล้วเพิ่นมาไทยให้เฮา
อืม
โดย
แบบนี้เนาะ
อืม
ถ้าว่าจ้างนี่ก็เงินคำก็คือสิบ่มีปานใดเนาะ
บ่มี
โดย
อืมเอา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 แห้งไปซอยเพิ่นก่อน
สามีเพิ่นว่าจังซั่นพี่น้อง
ประมาณนั้น
น้องมาปางเข้าโรงเรียนห้องนอกปห้าออกแบบจักปีแล้วออกโรงเรียน
ได้ปีหนึ่งแล้ว
เพราะแต่เขียนบ่เป็น
โดย
โอ้เป็นหยังเนาะพี่น้องเขียนแล้วก็เขียนบ่เป็นน้องเพิ่นโดยโดยโดยแบบว่าชุมือนี่ก็มีแต่น้องยังน้อยๆเนาะผู้ที่สองนี่สิบสี่ปีบ่ได้เงินจ้ะวะ
อืม
โดย
เป็นผู้หญิงคือกัน
อืม
โดย
แสดงว่าใหญ่ก็เกือบซ้ำกันแล้วเนาะ
แม่น
แปลว่ากับพอได้ช่วยเวียก
โดย
แบบพ่อแม่นี่ถ้าเป็นยามนี่เพิ่นหาเงินหาคำไปได้นี่
บ่รู้คือกัน
บ่พ่อแม่แต่ละมื้อหั้นนะเฮ็ดหยังน้องล่ะ
พ่อแม่บ่
โดย
ไปหาไข่มดแดง
ไข่มดแดงขายบ่
โดย
อืมไปแต่พ่อแม่นบ่
โดย
แม่นี่เอาลูก
โดย
อืมทางน้องนี่กับค่ำนี่ก็สิไปสอนปลาสอนแนวสอนกุ้งสอนซิว
โดย
อยู่ไกลบ่ล่ะบ่ทอด
ไกลเติบ
อืม
ไปก็ไปน่ะ
ไปกับหมู่
อยู่หนองบ่คือว่าอยู่ห้วยอยู่เซ
อยู่ห้วย
อยู่ห้วย
อยู่เซก็ไป
อยู่ไสเสนะ
อืม
อยู่เซไกล
เซไปเซมานี่แหละเนาะ
โดย
อืม
โอ้ใหญ่เป็นสาวแล้วเนาะ
แม่นแม่นแม่น
บ้านหยังอันนี้ล่ะ
บ้านนาน้อย
บ้านนาน้อย
โดย
บ้านนาน้อย
มีเท่านี้บ่มีเพื่อนเท่านี้บ่
อยู่พู้นก็มี
อยู่พุ่นก็มี
แต่ว่าอันนี้เป็นส่วนหนึ่งบ่แถวนี้
โดย
บ้านกระจายกันเนาะ
โดย
อืม
โอ้พ่อแม่เป็นคนบ้านนี่บ่
โดย
พ่อแม่เป็นคนบ้านนี้โดยตรง
พ่อแม่เป็นคนบ้านนี้ แต่ว่าเฮ็ดให้เฮ็ดนาได้เช้าสอบเนาะ
โดย
บ่เห็นเบิดหรอบ่เช้าสอบ
เหลือสามศอก
เหลือ
เหลือสาม
สี่ศอก
สามสอบ
สอบ
เหลือสามศอก
สามสอบนี่ก้าวว่าสิได้จักเดือนน้องละกินนี่
บ่ฮอดเดือนซ้ำ
บ่ฮอดเดือน
โดย
ในระยะสิบคนกินพี่น้อง
แม่นนะสิบคนบ่พอแพทย์เจ้าก็
อ่าพี่น้อง
แล้วแล้วแล้วที่หาไปได้แต่ว่าหมดแล้วบ่
บางมื้อให้เต็กพอแพทย์มา
ไปขอเอา
ไปขอเอา
กินน้ำพ่อ ก็
สามสอบนี่เป็นข้าวเปลือกบ่น้องละ
ข้าวสาร
ข้าวสาร
โดย
สีมาไหวบ่
อืมสีมาไว้แล้ว
โดย
บ่ว่าสามสอบกินบ่พอเดือนเด้อืมเนาะ
ไปขออยู่ไสน้องหลาชดหลาย
พี่น้อง
ไปขออยู่แถวบ้านบึง
บ้านบึง
โดย
อยู่ไสน้องละ
อยู่
ไกลบ่
โดย
อ๋อเฮ็ดจั่งใดไปขอ
ขี่รถ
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 ลัดขี่นำทางนี่บ่
โดย
อ่า
เจ้าเคยไปบ่
บ่เคย
มีแต่แม่บ่
โดย
แม่พ่อเคยไปบ่
พ่อบ่เคย
พ่อบ่เคยไป
อ๋อแบบอยู่เอาลูกให้แม่ไป
โดย
อ้าวพี่น้องเลยประมาณนั้น
ลำบากบ่ล่ะ
อืมๆ
ลำบากอยู่
ลำบากอยู่
อืม
ลำบากอยู่แล้วอะ
สมมุติว่ามีเวียกมีงานเฮ็ดแบบว่าน้องก็สิอยากไปเฮ็ดอยู่บ่เรียกว่าบ่แม่นว่าอยู่ไทยนะ เป็นแบบเวียกงานอยู่แถวเซโนแถวหยังนี่นะเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
อยากไปอยู่
อยากไปอยู่เนาะ
โดย
อืม
อืมพี่น้องเลยเนาะอยากซอย อยากซอยพ่อแม่อยากแบ่งเบาภาระเนาะ
โดย
แม่นแม่น
น้องก็หลายคนว่าซั่นซะพี่น้องเลยเนาะแต่ว่าน้องเพิ่นก็ซอยพ่อแม่นึ่งข้าวนึ่งน้ำอิหยังก็ได้เนาะเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
อืม
ตักน้ำตักใน
พอได้ช่วยชำนั่นเลี้ยงเนาะเลี้ยงน้องแหล้วเนาะ
โดย โดย
เคยมีความคิดบ่แบบว่าอยู่แบบนี้ทุกข์ยากปากหมองแบบนี้คืออยากไปทำงานอยู่ไทยแบบนี้นะ
อืม
มีอยู่
มีอยู่
เคยมีความคิดอยู่เนาะ
โดย
แบบมีหมู่มีหยังไปก่อน เคยมีเคยมีหมู่ไปบ่
เคยแล้ว
เพิ่นไป ไทยแล้วอยากไปน้ำเพิ่น
โดย แต่ว่าบ่มีบัตรไป
บ่มีบัตรบ่มีเงิน
มันบ่มี
บ่มีทุนว่า
การใช้จ่าย
บ่มีทุน
ซั่นซะเนาะ
การเดินทางเนาะ
โดย
ก็อีกอย่างก็ยังอายุบ่ฮอดว่าซั่นซะก็เลยบ่ได้ไป
แม่น
ถ้ามีโอกาสแบบว่าเพิ่นส่งเสริมให้ไปนี่สิไปเนาะ
โดย
อืม
อืม
โอ้น้องมาปางอยากไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพพอแพทย์
แม่น
เนาะ
แม่นแม่นแม่นก็ว่าอายุน้องก็ยังบ่หลายปานใดเนาะสิบหกบ่เจ้าบ่
โดย
ไป
โอ้ก็อยากแบ่งเบาภาระช่วยพ่อช่วยแม่ว่าซั่นซะน้องก็หลายน้องเพิ่นก็มีความคิดเป็นผู้ใหญ่พี่น้องเนาะ
แม่นแม่น
อืม
อ่า
ถ้ามันหมดเข้าแล้วนี่ก็แม่นได้เริ่มต้นหาขอบ่บัดนี้
โดย
มีบ่เถื่อขอบ่ได้ละขาดเคิน
อืม
บ่มี
มีแต่ว่าพออยู่พอกิน เวลาขอมาได้
โดย โดย
แต่ว่าต้องได้ไปขอซุมื้อบ่
โดย
แสดงว่าลาวเฮานี่ยังมีหลายเนาะอันที่ว่า ทุกอย่างปากมองจนไปหาขอข้าวขอน้ำ
แม่น
ว่าซั่นซะเนาะ
แม่นแม่น
แม่นแม่น
คนเถือกคนมันคนก้อย
แม่น โอ้พี่ลึกพี่ลืมพี่น้อง
พี่น้อง ผีลึกผีล้ำ
เนาะ
หมักโหดโพหมักโมหมักแตง
สิบคนนอนเฮือนหลังน้อยๆนั่นหมดทุกคนบ่
โดย
อืม
อืม
โอ้แบบเจ้าเกิดอยู่เฮือนหลังนั้นบ่
โดย
น่าอันนั้นได้พี่น้องเลยเนาะแล้วเบาหลีสิไปถ่ายเฮือนเราให้เบิ่งดอกเบาหลีเคยขึ้นแล้วเฮือนเราเทื่อนึง
แม่น
แบบน้ำในเด้เจ้าไปเอาเลยสร้างรวมบ่
โดย
สร้างรวมนี่แบบทางโครงการเขาเจ้ามาทางบ่
โดย
อืมทางโครงการเขามาทาง
เพิ่น ทางโครงการเพิ่นมาเจาะให้ใน
บัด
มาเจาะ
นั่นเด้บัดห้องน้ำห้องในเด้เวลาปวดท้องเด้
เข้าป่า
เข้าป่า
เขาป้า
บ่มีห้องน้ำบ่
บ่
เออ
อืม
บ่มีห้องน้ำซ้ำพี่น้อง
แม่นถ่ายเว้าปลดทุกข์อยู่ป่าว่าซั่นซะ
แม่น
อืม
สาวน้อยกลางป่าแล้วแบบนี้เนาะ
แม่น
บันทึกไว้แล้ว
บันทึกไว้แล้ว
โอ้ยสุดยอดดีหลี
โอ้พี่น้องเอ้ย
พี่โบกก็ใหญ่เป็นชาวแล้วเด้นี่พี่น้องเนาะผู้นั่นบ่ผู้ผู้นั่นบ่
โดย
โอ้สิบสี่ปีละ
แม่น
เป็นยางมาแล้วพี่น้องเลยเนาะ
ซ้ำกันซ้ำแพทย์พี่น้องเอ้ยเนาะ
สัมผัสพอดีสัมผัสหัวปีท้ายปีเลยเนาะ
โดย
แม่น
แม่อายุเท่าไหร่นะแม่
บ่จัก
แม่ก็สิประมาณสามสิบเนาะน้องละ
สี่สิบเนาะ
สี่สิบมาแล้ว
ไล่ให้ลายๆนี่น้อยหนึง
บ่รู้คือกัน
อืม
อ่าน้องเพิ่นถือว่าคนตรงพี่น้องบ่เว้าไปชุมซี่ชุมห้าบ่ฮู้คือบ่จักบ่จักคือบ่ฮู้โลด
อืม แม่นบ่พ่อแพทย์
แม่น
ไม่ข่อยยังเปิดอยู่บ่พ่อพ่อแพทย์
เปิดเปิดเปิดเขียวอยู่
ว่ามันแบตอยากมืดอันน่ะ
อ่าเขียวอยู่พี่น้องเนาะ
อืม
อืมเป็นจั่งใดบ่โอได้ยินฟังเรื่องราวสาวน้อยอยู่กลางอยู่ติดป่าเว้าได้ก็ได้
ฟังเรื่องแล้ว
อยากเว้ากลางป่าก็เว้าโลด
แม่นแบบว่าอันถาบยามดำให้ดำหน้าไปจะได้ไปรับจ้างอยู่บ่
ได้ไปอยู่
แบบว่าเพิ่นเวลาเฮ็ดนาเจ้าของแล้วแบบนี้นะ
โดย
มือหนึ่งเท่าไรเพิ่นจ้าง
มื้อหนึ่งแสน
โอ้
มื้อละแสน
ถือว่าสูงอยู่
แม่นถือว่าสูงอยู่แถวนี้ก็ได้
สูงเนาะ บางบ้านก็บ่ได้ฮอดได้แสนเนาะ
แม่น
แม่นแม่น
มื้อละ100,000กีบ
โอ้โถพี่น้องโพดโพ
จะมีคนจ้างคุมื้อก็ไปคุมื้อแหล้วเนาะน้องล่ะ
โดย
อืม
อืมในครอบครัวเจ้านี่มีไผไปแน่นี่น้องนี่
คือ
ไปหมดน้องข้อย
น้องก็แบบว่า
ไล่
อืม
ผู้
ได้ได้หมดกูคนบ่
โดย
ผู้ใหญ่เนี่ยอันนั้นเนาะผู้ใหญ่กล้าว่าเฮ็ดได้ว่าซั่นจ้ะ
เบิดกูคน
โดย
ไปหมด
ไปหมด
โดย
ก็สิประมาณอยู่มื้อ500,000ได้เนาะ
โดย
ห้าคน รวมพ่อรวมแม่แล้วก็ประมาณ
ไผ
600,000 700,000
ไผเหี่ยวน้องจะตุ
เออ
มันต้องมีคนเอาน้องเอานุ่งพร้อมได้
เออ
โอ
เจ้ากะ
มีคนอยู่เฮือนนำ
้
หมุนได้เบิดกูคนมั้ง
เห็นว่ากัน
แต่ว่าการรับจ้างมันก็บ่ได้มีซุมื้อ
โดย
แม่นบ่
อืม
ด้นด้นเทื่อหนึ่ง
อื
โดนเทื่อ
ม
โดนๆเทื่อว่าซั่นซะพี่น้องเอ้ยเนาะ
นึง เพื่อเพิ่นสิจ้าง
โดนๆมีเทื่อ
มามา
หารับจ้างรับบาย
แปลว่าอยู่แบบนี้อยู่กลางป่าไปนี่นี่มีผู้มาโอ้มาลมอยู่บ่ไงเป็นสาวนะ
บ่มี
บ่มีเลย
บ่มี
โดย
อืม
โทรศัพท์เจ้าได้ใส่น้องน่ะ
มีอยู่
มีอยู่เนาะ
มีอยู่โทรศัพท์นะ
โดย
อื
โทรศัพท์ทางน้อง
ม
โอ้มีเฟซ
เพิ่นก็มี
อืม
บุ๊กบ่
ใช้อยู่
โดย
เพราะว่าจุมอ้ายจะได้เอาไว้เพื่ออันขึ้นมาเถอะนะจิตแชทถามว่าอยู่บ่หั่นเด้
โอ้
นึกว่าอยากโทรดินน้ำน้องเพิ่น
เมมไว้แล้ว
บ่แม่น
เพื่อนเดี๋ยวบ่ติ
น้องเพิ่นอยู่เรือนบ่แบบนี้นะก็ได้นัดน้องเพิ่นไว้ว่าเราเอาช่องทางการติดต่อไว้ก็ดีหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม ทางครอบครัว
บางเทื่อได้มีโอกาสขึ้นมาอีกว่าซั่นซะ
แม่นเนาะ
อ่ารอบคอบคือเบาหลีก็ดีพี่น้องเนาะ
ทางครอบ อืม
ทางครอบครัวถึงยากขาดเขิน
ทาง
แม่นทาง
เด้
ครอบครัวนี่ก็ทุกข์ยากเลยเนาะน้องล่ะ
ครอบครัวเพิ่นทุกข์ยาก
โดย
อืม
บางเทื่อมีผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่า FC ท่านใดเพิ่นอ่าเมตตาสงสารอยากช่วยข้าวช่วยน้ำเล็กๆน้อยๆก็บางทีอาจจะได้ขึ้นมาอีกก็มีได้เนาะบ่
แม่น
แม่น
มันก็บ่แน่บ่นอน
รอบคอบพี่น้องทางบ่โอก็ได้เนาะ
ด้วย
อืม
อ่าติดชิงได้พี่น้องเอ้ยมีน้ำหนัก
ครอบครัวของ แม่นเจ้านั่งแบบบ่ค้ำเด้อ
อ่า
อื ม
อืม
จะงามเนาะนั่งแบบบ่ค้ำเลยงามพี่น้องเอ้ย
แม่น น้องเพิ่นก็อายุหลายแล้วแต่ว่าค่อนข้างแบบชีวิตก็ลำบากอะไรครอบครัวก็เลยบ่ได้มีอันแต่งหน้าแต่งตา
แม่นฮะ
แบบธรรมชาติ
แม่นแบบธรรมชาติเลยหั้นนะ
บ่ได้ แต่งงานคือแต่ง
ตื่นมาได้แต่งหน้าแต่งตาอยู่บ่
โดย
แต่งอยู่บ่มีสติกทาอยู่บ่
โดย มี
อืม
มีอยู่เนาะ
อืม
โดย
มัคคาราขีดตาขีดหยังมีบ่
กระดักกระโด
บ่
โอ้มีเนาะ
เมียข่อยก็ยังบ่มี
โอ้แบบว่าบ้านๆนะแบบว่าสาวบ้านๆในชนบทอะนะบ่
ว่า อันบ่
แม่นคืออ่าเด็กน้อยทั้งแถวบ้านเฮานี่สิตื่นมาสิแต่งหน้าแต่งตาเนาะขีดตาขีดหยังหั้นนี่นะพี่น้องบ่แปดก็เลย
แบบว่าเลี้ยงงัวเลี้ยงหยังอยู่บ่ครอบครัว
บ่มี
บ่มีหยังเลี้ยงบ่เลี้ยงไก่เลี้ยงหยัง
บ่มีงัว
อืม
ไก่ก็บ่มี
อืม
ว่าง่ายบ่มีหยังเลี้ยงเนาะ
โดย
แม่น
โอ
เลี้ยง้แต่น้องเนาะ
โดย
อ่าพี่น้องเอ้ยน้องน่ะหลายคนอยู่
เพราะว่า ว่าจักสิเลี้ยงหยังแล้วเพราะว่ามันบ่มีข้าวเกลือเด้ใกล้กัน
แม่น
เป็นงัวกล้วยกัน
ถ้าสิเลี้ยงไก่เลี้ยงหยังเลี้ยงงัวก็บ่มีเงินซื้อเพิ่นอีก มัน
เลยเลย
แถวนี้เพิ่นขายแพงบ่
แพงอยู่
อืม
เลยเลย
พี่น้องเนาะ
แถวนี้เป็นขายแพงแล้ว
ว่าพื้นสีซอยก็บ่ฮู้ว่าสิซอยจั่งใดเนาะทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็ซอยได้แต่แบบข้าวน้ำแบบนี้แหละแต่ว่าสิซอยให้แบบงอกเงยขึ้นไปเลยก็จักสิว่าแนวทางใดเนาะบ่
แม่นมีแต่ว่าน้องเพิ่นนี่อยู่ที่ดินนี่เป็นที่ของน้องบ่
บ่
ของรัฐบ่
โดย
ของรัฐ
ของรวมดินรวม
ดินรวม
อ่
โดย
ว่าง่ายบ่แม่นของไผแต่ว่าเพิ่นอนุญาตให้ประชาชนอยู่เนาะ
า บ่แม่นของไผ
โดย
แม่นก็ถือว่าเป็นดินบ้านนั่นแหละพี่น้อง
แม่น
อยู่บ้านเฮาแต่กี้คือกัน แต่เพิ่นมาตั้งบ้านใหม่อะเพิ่นก็บ่ได้ชื่อได้แรกเพิ่นก็ไผอยากตั้งก็ตั้งโลด
ยังโลดอยู่โลดเพราะว่าอยู่มาหลายแล้วก็ปันกันแบ่งกัน
แม่น แม่น
แบบนี้พี่น้องเอ้ย
แบ่งกันแบ่งกันตามสภาพ
แต่ตามสภาพการเป็นอยู่อ่าพี่น้องเนาะน้องมาผาง
อ่า
อ่าน้องบ่ย่างมาพุ่นน่ะ
โดย
โอ
น้องชายน้องสาว
้พี่น้องเด้ตามหลังกันมาเนาะบาดหลายคนตะกอตะคอตะงอ <laughs> อ่าต่อ
พ่อไปใช้ไหม
ไปหาแหย่ไข่มดแดง
อ่า
หลายๆบ่แต่ละมื้อ
ได้หลายอยู่
ได้แล้วเอาไปขายบ่
โดย
ประมาณจักโลน้องละ
ได้สองสามโล
อืม
ขายโลเท่าไรละบัดนี้
โลละแสน
โลละแสน
โดย
อ่าถือว่ายังถืออยู่เด้อพี่น้องไข่มดแดงนี่โลละแสน อยู่แถวบ้านเขานี่สิโลประมาณสามแสน
แม่นบ่
แม่นเพิ่นมารับซื้อเลยเนาะพี่น้องเอ้ยป้าโตโอ้พี่น้องเอ้ยแม่เฒ่าเพิ่นมาแต่แบกพื้นแบกรัวได้นะเพิ่น
แม่นบ่แบบฟืนแบบรัว
อ่า
อืม
เนาะ
ถือว่าน้องมาปางนี่เป็นคนหนึ่งพี่น้องที่สู้ชีวิตเนาะสู้ชีวิตกับอันพากันเลี้ยงน้องเลี้ยงนุ่งไงแหละ
แม่น
แม
จักจัง่ใดเพิ่นเกิดมาเบิดหลายคนพร้อมกันแท้งเนาะ
น แม่น
โดย
แปดคนทั้งหมดน้องเพิ่น
แม่นแปดคนลูกเพิ่น
แม่น
อืมรวมทั้งแม่เป็นสิบ
แต่ว่าเบาลีอาจสิบ่ได้ทายน้องนุ่งเพิ่นให้เบิ่งเลยพี่น้องถอดผู้ถอดเสื้อก็มี
โดย
แม่น
ผู้ป้าหำก็มี
อืม
เนาะ
แม่นมีหมัดเนื่องจากว่าเสื้อผ้าหน้าแพรกะ
บ่มีเนาะ
บ่มีเป็นครอบครัวที่ว่าทุกข์ยากแน่แหละพี่น้องเนาะกะ
โดย
แม่น
บ่ติไผล่ะพี่น้องเนาะบ่ถือกับไผก็บ่ฮู้ว่าซั่นซะพี่น้องเอ้ย
แม่นแม่นเอ้าบัดนี้ว่าได้พ่อแพทย์เฮา
อ่า เรื่องนี้ก็ได้ อ่ากะโอรมกับน้องเพิ่นหรือว่านี่ก็ดนพอสมควรเนาะบ่โอ
แม่ น
อืม
กะสิได้ขอตัวลาไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะเออ
แม่นมีแต่ว่าถ้า
โดย
FC ท่านใดหรือว่า ท่านใดที่ต้องการที่ support น้องเพิ่นหรือว่าช่วยเหลือทางด้านใดก็ตามสามารถ
แม่น แล้วแต่
แม่น
ติดต่อทางทีมงานเราได้เนาะพี่น้องหรือว่า
โดยโดย
โดย
ข้อมูลติดต่อก็ขึ้นอยู่หน้าจอเนาะพี่น้อง
ในคลิปเนาะ
ด้วยจังใดก็โอเควันนี้เนาะ
อ่าพี่น้อง แม่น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 
จังใดก็ เมื่อจะเอาเงินให้น้องเพิ่นซื้ออันขนมกิน
แม่นซื้อบัตรเติมเงินเนาะน้องหล่ะเนาะ
โดย
ไว้อัน
โทรหาเบา
หับเพื่อน
หาเปิ้นเบาลิ
แม่นไปหาเพื่อนไว้โทรหาเบาลิเนาะ
เงินให้น้องเพิ่นชื่อบัตรเติมเงิน
อ่า
โทรหาบ่าวบอยนำ
นั่นน่ะ
ใจ
โดยโดยพี่น้องเลยเนาะ
อ่าเนาะ
มาเบาลิตื่มกันเฮานะสองหมื่นพอแฝดให้หมื่นหนึ่งพี่น้องเลยเนาะเอาน้องล่ะ
อืม นั่น
เลย
โดยเนาะพี่น้องเลย
จะได้ก็สู้ไปแหละนางเด้อ
เนาะ สู้ไปเนาะ
แม่น
ก็ทำชีวิตเนาะ
จุ่มอ้ายก็เป็นกำลังใจให้
แมน
เนาะ
แม่นจังไดก็สู้ๆบ่ให้ท้อเด้อน้องหล่ะเด้อ
ไว้ซื้อหมกพริกเกลือไปนัวก็ว่าไป
จังใดก็อยู่ดีไม่แห้งน้องหลาสบายดีเด้อ
เออสบายดี
สบายดีน้องหล่ะ
นี่แหละพี่น้องเอ้ยเฮือนซานบ้านแป้นเพิ่นก็ได้โอ้อยู่กันได้ในใดพี่น้องเอ้ยเนาะหลายคนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเฮือนซานบ้านแป้นเพิ่นขออนุญาตถ่ายเฮือนหน่อยเด้อ
ไอ้รถบ่เป็นหยัง
โดยโดยขออนุญาตถ่ายเฮือนแหน่โอ้สบายดีเด้อ
สบายด
โอี้อยู่ทั้งหมดนี่จะคนแม่ในเฮือนเจ้านี่
ชิป
สิบ
แม่นแล้ว
อืมเจ้าอายุจักปีได้อเจ้านะ
สี่สี่สิบ
โอ้เจ้าเป็นแม่น้องคนนั้นบ่
แม่นแล้วแม่นแล้ว
โอ้เพิ่นเป็นลูกกกบ่แม่
แม่น
โอ้สิบคนนอนน้ำกันหมดบ่แม่นี่
แม่นแล้ว
ป้าโธ่สิบคนนอนน้ำกันหมดพี่น้องเอ้ย
นอนนำกันหมดแล้วบ่มีเหือดอยู่บอนบอนอ้ยู่เลย
โอ บ่มีบนอยู่บนเช้าผู้เพื่อนเพิ่นฝนตกน้ำลงบ่เปียกหมดบ่แม่นี่
โอ้ย นอนบ่ได้เด็
โอ
เลยนอนลูกเอ้ย้
ฝนตกน้ำลงนอนบ่ได้
ยื นชื่อๆกันฝนตกเลย
โอ้พากันยืนอยู่ข้าวน้ำจำปานี่ได้ทำไมพออยู่พอกินอยู่บ่
บ่มีแลหมดเลย
โอ้อันนี้ลูกเจ้าบ่นี่
แม่นแหละ ลูกหลานนี่
ลูกหลายอีก
แม่นแหละ
ขันได้ก็สิเอาอีกติ
บ่เละบ่เอาแหละบัดนี้ยา
บ่เอาเลย ลูกเจ้าทั้งหมดสิบคนแปดคน
แปดแปดแม่นแหละ
แปดคนบ่ได้กินหืดกินยาอย่างเลยบ่
บ่
โอ้บ่ได้กินหืดกินยาอย่างเลยพี่น้องเลยเนาะอะขออนุญาตถ่ายเฮือนเพิ่นพี่น้องไอ้ป้าสังกะสีกระปูพังหมดเนาะถ้วยบวงก็ยังบ่มีพี่น้องเอ้ยครอบครัวนี่ก็ถือว่าลำบากสุดๆหนึงพี่น้องเอ้ยเนาะก็ให้นาตะกร้านี่ก็มีอยู่บ่แม่
นี่ มีมันบ่หลาย
มีบ่หลายแต่
แม่นแหละ
แต่เอาหยังเฮ็ดแต่ละปีนะ
เอาหน้าน้ำมันบ่หลาย
บ่แบบว่าเอาหยังไถนาไถนะ
เอารถไปรับจ้างหมู่
โปเอารถเลยแบบเอาฮือเอาแห้งนี่เอาไปไปแลกเพิ่นเพิ่นก็มาไถให้
แม่นแล้ว แม่น
อ๋อนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อากสิบรบกวนเพิ่นมากมายพี่น้องเอ้ยมาถ่ายฮะอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนี่แหละเฮ็ดสารมันแฟนเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะทางบ่บอยก็ขออนุญาตลงก่อนพี่น้องเอ้ยโอ้โหโอ้ย
ขอได้ จึงมาตกเรือนเอื่อย
นี่แหละพี่น้องเอ้ยเฮือนเพิ่นก็ได้ทุกข์ยากปากหมองพี่น้องเอ้ยเนาะแต่บ่มีหยังนี่แหละพี่น้องเอ้ยครัวเฮือนไผก็บ่มีพี่น้องเอ้ยเนาะให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งผู้ ฉันใส่ยาใส่หยังพู้นแหละพี่น้องเอ้ยสังกะสีก็เก่าผุผุพังๆพี่น้องเอ้ยเนาะมันก็อดทนสู้เอาพี่น้องเอ้ยเนาะนี่แหละพี่น้องเอ้ยโอ้ยน่าสงสารครอบครัวนี่ก็ อีกอันหนึ่งพี่น้องเลยเนาะโดยคลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายพ่อแม่พี่น้องทางบ่บอยก็มาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งถ้า FC ท่านใดอยากช่วยเหลือ ก็ติดต่อมาได้ทางช่องทางบ่าวบอย Channel เนาะพ่อแม่พี่น้องบ่าวบอยจะได้เป็นสะพานบุญให้พ่อแม่พี่น้องถ้าบ่าวบอยว่าผิดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านทุกคนที่อยากแพงเนาะกะคลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายพ่อแม่พี่น้องเลยก็รีวิวเฮือนชานบ้านแป้นให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนั่นแหละเนาะอ่าโดยสวัสดีและสบายดีโดย FC โดย